โอ้โอ้โหเอ้ยอย่าหนีบนะโอ้ย มาสิลูก โอ้ยถ้าหนีบเดี๋ยวได้ผลปูดองลูกเข้าใจไหมเข้าใจไหม อย่าดิ้น โอ้ยที่ผมมาลองมัดปูในวันนี้เนี่ยเพราะผมเนี่ยจะได้มาเจอนะครับผมกับเซียนมัดปูมือหนึ่งของจังหวัดตราดครับผมแต่มัดเท่าไหร่เนี่ยผมก็มัดไม่ได้สักทีครับใครจะช่วยเราได้นะ
แชมป์
ครับ
เดี๋ยวลุงมัดให้ดู
ฮะลุงจะโชว์มัดให้ดูเหรอครับใช่เหรอลุงลุงจะมัดได้เหรอครับ
ครับ
ผมมาหานะครับคุณลุงเจือนที่เป็นมือหนึ่งของจังหวัดตราดในการมัดปูนะครับใช่คุณลุงเหรอครับ
ใช่ครับนี่ไงมือหนึ่งเนี่ย
อ๋อมีมือ ลุงมัดได้เหรอครับ
ได้ครับ
นี่แหละครับลุงเจือนครับเซียนมัดปูมือหนึ่งแห่งเกาะปูจังหวัดตราดครับก็สมกับฉายาครับเพราะว่าลุงเจือนมีมือเพียงข้างเดียวครับแม่ <laughs> เป็นไงครับลำพังคนมีมือสองข้างมัดปูนี่ยังจะยากแทบจะถูกหนีบแต่นี่ครับมีมือซ้ายข้างเดียวเอ๊ะแล้วมันจะมัดปูได้ยังไงกันครับเนี่ยอ่ะลุงเจือนแกบอกว่าได้ที่ไม่เห็นจะยากเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูแถมบอกอีกว่ามัดเร็วกว่าคนที่มีมือปกติอีกซะด้วยซ้ำครับ
โอ้โห โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมือเดียว
หมดเลยนะ
มัดเลยครับ โอ้ตอนนี้ เริ่มต้นในการมัดแล้วนะฮะมัดปูแล้วนะฮะ
ลีลาการมัดปูของลุงเจือนี่จะใช้มือซ้ายครับซึ่งเป็นมือข้างปกติเหมือนอย่างเราเราจับปูไว้ไม่ให้ดิ้นครับแต่แกก็ไม่ได้มีมือขวาที่จะใช้มัดนะครับลุงเจือนก็เลยใช้ปากคาบเชือกแล้วก็มัดเจ้าปูที่คอยชูก้ามพร้อมจะหนีบนะครับแต่ก็ต้องสยบด้วยฝีปากของลุงเจือนที่มัดจนปูนี่อยู่หมัดแน่นิ่งในพริบตา
นี่นี่ครับคุณผู้ชมครับมัดเสร็จเรียบร้อยครับมือเดียวเทคนิคของลุงเจือนเนี่ยเวลามัดปูเนี่ยทำยังไงครับลุงเจือน
เราต้องคอยมองคอยจังหวะ
อ่าอ่า
ถ้ากามันขมันปุ๊บเราก็ต้องรีบคล้องให้มันเร็วๆ
อ่า
มันจะได้เสร็จเร็วไง
เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นลุงเจือนเนี่ยมัดไปแล้วมันดูง่ายเหลือเกินผมก็อยากจะมัดแบบลุงเจือนบ้างลุงเจือนช่วยสอนผมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้ไหมฮะทำไมขำอย่างนั้นล่ะ คิดว่าผมจะทำไม่ได้เหรอครับผมต้องทำได้สิโอ้แค่มัดปูเองว้าย มันหล่น
นี่นี่กดกดตรงนี้ไว้
หล่นแล้วเอาก็ดี
ก็เรานิ้วสอดเข้าไปเนี่ย สองนิ้วมันเนี่ย
สองนิ้วสองนิ้วนะ
สองนิ้วเออสองนิ้ว
สองนิ้วนะครับตรงนี้
เนี่ยนิ้วนิ้วนิ้วของเนี่ยเขาต้องหนีบเชือกไว้ด้วยเนี่ยเนี่ยนิ้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางทางนี้
อ่า อ่า
เดี๋ยวนี่มันหนีบแน่ๆนะปัวอย่างเงี้ย
หมายหมายถึงเนียบเชือกเอาแล้วไง
หนีบมือเราเนี่ยเดี๋ยวมันโยงมันหนีบมือเราอะ
อ๋ออ๋อ เสร็จแล้วครับนี่เป็นไงเชื่อยัง ลุงเจือนครับเห็นชำนาญในการมัดปูขนาดนี้เนี่ยลุงเจือนเนี่ยเคยโดนปูหนีบบ้างไหมฮะ
เคยโดนครับนู่นน่ะตัวนู่นน่ะมันหนีบแขนขาดไปเลยนู่นน่ะ
เอาไปไปเลยเหรอตัวตัวนู้นน่ะนะโอ้โหไม่น่าจะใช่นะเราลุงเคยโดนหนีบจริงๆบ้างไหม
สมัยก่อนน่ะเคยแต่เดี๋ยวนี้ไม่เคยแหละต้องเราต้องระวังให้
อืมเมื่อกี้เนี่ยเราได้เห็นลุงเจือนเนี่ยมัดไปแล้วนะครับผมแต่
ดีๆอ่ะ
เราจะมาดูว่าเฮ้ยปกติเนี่ยถ้าคนปกติสองมือปกติเนี่ยเขามัดเนี่ยเขาจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมีนะครับอีกคนหนึ่งนะครับจะมามัดโชว์นะครับนั่นก็คือลุงน้อย เดี๋ยวลุงน้อยนะครับ กับลุงเจือนเนี่ยจะมามัดปูนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเฮ้ย การมัดปูด้วยมือเดียวกับมัดปูสองมือเนี่ยใครจะทำเวลาได้ดีกว่ากันเดี๋ยวเราจะให้นะครับลุงน้อยเนี่ยเป็นคนมัดก่อนอ่าลุงน้อยพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ ครับเวลาเดินแล้วนะครับลุงน้อย ลุงน้อยโอ้โหแค่เอาปู เอาเอาไปแล้วไปแล้วครับ ตอนนี้ครับห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าแล้วครับ ลุงน้อยอ่ะ เรียบร้อยอ่านะครับผมก็ทำเวลาไปทั้งหมดหนึ่งนาที สิบจุดเก้าห้า วินาทีครับ
นี่ขนาดชาวประมงที่มีสองมือครับยังใช้เวลาหนึ่งนาทีกว่าๆถึงจะมัดปูสำเร็จหนึ่งตัวครับเดี๋ยวมาดูกันว่าลุงเจือนใช้มือเพียงข้างเดียวจะมัดปูได้เร็วกว่าอย่างที่บอกไว้หรือเปล่าอ่ะเรามาใจช่วยกันครับแต่ระวังนะครับเดี๋ยวจะโดนปูหนีบนะครับลุง
พร้อมแล้วครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ ผมจะไม่ช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่วยอย่างเดียวคือตอนหนีบนะ <laughs> อ่าเวลาเดินไปเรื่อยๆครับตอนนี้ฮะ จะหนึ่งนาทีแล้วครับจะหนึ่งนาทีแล้วจะหนึ่งนาทีแล้ว เรียบร้อยครับคุณผู้ชมโอ้โห เวลาที่ทำไปทั้งหมดนะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ห้า วินาทีครับ
ความยากของการมัดมือเดียวคือเรา เราแยกประสาทไม่ได้อะแต่เขามีมีมือเดียวเขาสามารถ คุมได้แยกได้
ตกใจเหมือนกันว่าทำไมแกทำได้ ขนาดเราใช้สองมือยังโดนหนีบอ่ะ แล้วแกใช้มือเดียว
โอ้ยเขาเก่งเขาวางเนี่ยอาชีพเขาเนี่ยเขามีหลอบมีเรือเองเขาถ้าใครท้อใจเบื่อชีวิตอะไรก็ดูลุงเจือนตัวอย่างชวนเขาสู้ชีวิตชื่อชีวิตดี
เมื่อกี้ครับเราได้เห็นลุงเจือนเนี่ยมัดปูไปแล้วนะครับความสามารถในการมัดปูเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากแต่เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็มาจับปูกันดีกว่าเออแต่ก่อนที่จะจับปูครับมันไม่ได้ง่ายเห็นลุงเจือนถือ
นั่นมี
ถืออุปกรณ์อันนี้คืออะไรครับที่อยู่ในมือ
นี่คือรอบครับไว้สำหรับจับวางปูครับ
แล้วมันต้องทำยังไงครับ
มันต้องเอาเหยื่อใส่
อ่า
นี่
เหยื่อที่ใช้นี่คืออะไรอ่ะที่ที่ใส่ลงไป
ปลาครับพวกปลาทางนี้ทางเข้าครับปูมันจะเข้าไปนี่นี่กินเหยื่อ
ตรงนี้เข้าได้สองทางเลยใช่ไหมครับ
ขาเข้าได้สองข้างครับ
อ๋อก็คือสามารถเข้าตรงนี้ข้างๆ
นี้ ครับ
ปกตินะครับลุงเจือนครับจะวางลอบไว้เพื่อดักปูไว้ที่ป่าชายเลนบริเวณเกาะปูจังหวัดตราดนะครับแล้วก็หมั่นมาคอยเช็คดูว่าปูมาติดลอบแล้วหรือยังครับซึ่งส่วนใหญ่ปูที่ได้ก็จะเป็นปูทองหลางหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าปูขาวครับพอได้มาปุ๊บลุงเจือนก็จะทำการมัดทันทีมัดด้วยวิธีที่คงจะมีแต่แกคนเดียวในประเทศไทยละครับแน่ที่ทำได้แหมทำคนเดียวแบบไม่ต้องมีคนช่วยแถมคล่องแคล่วรวดเร็วคือว่าเร็วกว่าคนที่มีสองมือปกติอีกนะครับแหมสุดยอดจริงๆครับลุงเจือน
ลุงเจือนครับลุงเจือนเนี่ยเริ่มมัดปู ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เมื่ออายุราวๆสิบสองสิบสามพอออกทะเลไปลวงปูแล้วก็หัดหัดมัดมาเรื่อยๆ
อ่า ครับ ฮะและอย่างเรื่องแขนอย่างเงี้ยคือลุงเจือนเนี่ยไปโดนอะไรมาครับ
ไปโดนเครื่องโม่น้ำแข็งเมื่อตอนอายุหกขวบ
โอ้
มือเข้าไปล้วงที่เครื่องโม่ก็ยัง
อ่า
หมุนๆอยู่หน่อยๆมันจะดับไม่ดับอะ
ครับ อ่าอ่า
เรามือเข้าไปล้วงมัน แหลก ไปเลยตั้งแค่นี้เลยต้องตัด
กระดูกแตกไปเลย
เนื้อลุยเลยเหลือแต่
ฮะ เหลือ
ข้อมันอะ
อ่า
หมอตัดทิ้งแค่คอพอดี
ตอนนั้นอ่ะคือหกขวบเนี่ยเรายังเด็กอยู่แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ก่อนที่แรกก็เสียใจนะเพราะ นานๆไปมันก็มันมาอย่างนี้แล้วเราก็ต้องทำเราต้องดำรงชีวิตให้มันไปเรื่อยๆทำนู่นทำนี่ทำไปเรื่อยๆทำ
อ่า อืม
ที่เราทำได้
อย่างมัดปูเนี่ยตอนเริ่มแรกเนี่ยตอนอายุสิบสองเนี่ยยากไหม
อยากก็โดนหนีประจำเพราะเรายังไม่เข้าใจวิธีหมัดวิธี
อืม ครับ
ทำให้มันให้มันง่ายอ่ะ
ฮะ
อืมเราก็ฝึกฝนทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งทุกวันนี้
อืม
แต่นอกจากการมัดปูที่น่าทึ่งของลุงเจือนแล้วครับแกยังมีอีกหนึ่งความสามารถพิเศษนั่นก็คือการยิงหนังสติ๊กด้วยการใช้แขนเพียงข้างเดียวอีกเช่นกันแม่เราไปดูกันว่าแกจะยิงแม่นสักแค่ไหนครับ
โอ้ย
ได้เห็นความสามารถที่หลากหลายของลุงเจือนครับที่ไม่เพียงแค่มัดปูได้คล่องแคล่วด้วยแขนเพียงข้างเดียวแต่ยังยิงหนังสติ๊กได้แม่นครับแหมหรือไม่จะเป็นการปอกมะพร้าวขูดมะพร้าวด้วยมือข้างเดียวก็ไม่มีปัญหาจะขับเรือหาปูหาปลาทำงานบ้านต่างๆด้วยตัวเองก็ไม่ต้องพึ่งใครแถมวันนี้แกยังลงมือต้มปูสดๆให้นายแชมป์ได้ทานถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนไทยที่น่าทึ่งที่มากด้วยความสามารถซึ่งแม้ว่าร่างกายจะด้อยกว่าคนปกติครับแต่ในเรื่องของการเอาตัวรอดการทำมาหากินและสิ่งที่สำคัญก็คือกำลังใจนะครับผมว่าแกมีเกินร้อยซะอีกครับ น่าชื่นชมจริงๆก็ขอให้สู้แบบนี้ต่อไปนะครับลุงเจือนสุดยอด
ผมอยากจะให้ลุงเจือนเนี่ย ฝากหน่อยฝากให้กำลังใจคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้ครับ
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้กำลังใจคอยดูคอยนั่นผมมาขอให้สู้ชีวิตไป เรื่อยๆครับอย่าท้อถอยอย่าท้อแท้
ครับ
ขอให้สู้ๆครับ
แล้วผมขอให้ลุงเจือนนะครับผมสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมอยู่เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนต่อไป
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับลุงเจือนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ